ตอนนี้ก็ ฝนกำลังจะตกนะครับ วันที่ 30 พฤษภาคม ก็ย้ายพระเอกเข้าสู่เทนโดม นะครับตอนนี้ประชาชนก็ มาเฝ้าติดตาม ชมบารมีของพ่อพลายเอกชัยนะตอนนี้ก็ เวลาก็อยู่ช่วง 4 โมงเย็นนะครับกำลัง เลิกงานนะครับคนก็ทยอยมาเรื่อยๆนะครับ นี่รถก็จอด เนื่องจากข้างในเนี่ยการจราจร ค่อนข้างติดขัดตอนนี้เวลาเข้ามาเนี่ยจะอันตรายกับผู้คนที่เดินอยู่นะครับก็ขอบคุณพ่อๆแม่ๆ ทุกท่านนะครับที่ให้ความร่วมมือนะครับจอดรถด้านนอกแล้วก็เดินกันเข้ามานะครับ แม้ว่าอากาศจะร้อนเพียงใดนะครับแต่ก็ ไม่สามารถทำลายความศรัทธา ความรักที่มีต่อ พ่อพลายเอกชัยได้ครับ วันนี้ ท้องป่องมากครับกินอิ่มมากๆนะครับ ก็ขอบคุณพี่ทหาร ที่อาสารักษาความปลอดภัย นะครับ ขอบคุณประชาชนทุกภาคส่วนเจ้าหน้าที่ ที่คอยดูแลพ่อพลาย นะครับเป็นอย่างดีนะครับ เดี๋ยวพอ พ่อพลาย ท่านผูกเสร็จก็ ประชาชนก็จะได้เข้าถ่ายรูปแบบ อีกครั้งหนึ่งนะครับ อันนี้ปิดประตูไว้เพราะว่าป้องกันท่าน เดินออกนะครับเดี๋ยวเจ้าหน้าที่ก็จะเปิดให้ ประชาชนเนี่ยได้เข้ามานี่รถก็เห็นนะครับรถจะจอด สองข้างทางนะครับ มาชมบารมีของพ่อพลาย ก็มาได้ทุกวันนะครับมา ชมบารมีของพ่อพลายให้ประจักษ์แก่สายตา ก็ขอเชิญคนไทย ร่วมกันเป็นสักขีพยานนะครับทำดีเพื่อแผ่นดิน ปกป้องช้างนะครับ ปกป้องผลประโยชน์ของประเทศนะครับ อย่าให้ใครมาทำลายนะครับสิ่งสำคัญของประเทศชาติ อย่างเช่น ช้างเผือก ท่านนี้นะครับองค์นี้ก็คือพ่อพลายเอกชัยนะครับ ก็คงจะไม่มีคำบรรยายใด เท่ากับสิ่งที่ท่านเห็นอยู่ตรงหน้านะครับนะฮะ ครับก็ขอเชิญ FC พ่อพลายเอกชัยนะครับประชาชนคนไทยทุกท่านทุกหมู่ทุกเหล่าทุกชาติทุกศาสนา นะครับมาเยี่ยมชมพ่อพลายได้นะครับ ครับก็สวัสดีครับ